สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ณัฐมนต์ สายแก้ว
คุณณัฐมนต์สายแก้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่คะ
53
53 ปีใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าวันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ลูซี่นะคะก่อนที่เราจะทานลูซี่เนี่ย เรามีปัญหาสุขภาพภายในเรื่องอะไรบ้างทำไมถึงตัดสินใจใช้ลูซี่
ตกขาวค่ะ
อ๋อ เป็นตกขาวใช่ไหมคะ เป็นนานไหมคะพี่
ก็นาน
ตกขาวที่ว่านี่เราพยายามรักษามานานไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหม
ก็ดีค่ะ
เป็นตกขาวอย่างเดียวเลย เป็นอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วทานลูซี่นะคะ ทานกี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์ก็คือหมด
เพื่อนแนะนำค่ะเพื่อนแนะนำจ้ะ
เพื่อนแนะนำ นั่นหมายถึงว่าหมด1 ขวดไหมคะ
ค่ะ
แล้วทานเข้าไปแล้วอาการตกขาวที่เราเป็นมันดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีค่ะมันก็หายค่ะ
2 อาทิตย์หายเลย มันแห้งไปเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลย
ถ้าไม่ได้เพื่อน ชื่ออะไรนะมะลิตีนานพค่ะมันแนะนำมาค่ะ
อ๋อนะคะ อ๋อปรบมือดังๆให้คุณมาลีนะคะ แต่ว่าแล้วนอกจากตกขาวหายเรารู้สึกว่าเราได้เรื่องอื่นตามมาไหมคะ
ก็สวยค่ะ
นั่นแหละค่ะสั้นๆง่ายๆก็สวยนะคะที่ถามเพราะว่าเราเจอเขาเมื่อประชุมครั้งที่แล้วเราเจอกันเนาะนะคะ
สวยนะ ค่ะ
แล้วการันตีได้เลยว่าขออนุญาตขอโทษนะคะ คุณพี่เขาเป็นคนดำจนเขียวนะคะ ขอโทษนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาดำแบบสว่างนะคะ
สวย
สวยขึ้นแล้วก็หน้าใสขึ้นก็เลยถามเขา
ก็กินโรซี่นะคะดีมากเลยนะคะ
แล้วมีคนชมเยอะไหม
เยอะมากเลย
อ๋อนะคะ
กินโรซี่คนชมเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะกินต่อเนื่องไหมคะ
สวยมาก อยากกินค่ะ
แบบนี้ขายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวปรบมือดังๆให้เคสดีๆสาวลูซี่ของเราอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ